วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ บอนไข่บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่สำหรับที่จะเลี้ยงนะครับ เหมือนผมแหละที่เขาบอกว่ามือใหม่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เรานะครับอยากเรามีทุนนะครับสักพอหน่อยนึงที่อยากได้ซื้อไข่มานะครับ แล้วก็เอามาเพาะให้เขาเป็นเป็นต้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆ อันนี้คือคนที่ไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ค่อยๆเลี้ยงดูฟูมฟักเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ประเด็นที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ มันมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับตัวผมและเกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมไม่ได้คุยอะไรนะแต่คือผมเล่นไม้อะมาดูที่บ้านได้นะครับ แต่เราอะเข้าใจอยู่นะครับ ว่าการที่ทำแบบนี้ ผมว่ามันไม่มันไม่แฟร์นะครับ ก็คือสำหรับพวกที่เล่นมือใหม่นะครับ ที่อยากจะเลี้ยงแบบอยากได้ไข่จัง เอฟ ไข่มา แปดพัน หรือว่าต้นนี้เกิดจากไข่นะครับนะครับ สร้างมาจากไข่นะครับ เรื่องมีอยู่ว่านะครับเพื่อนๆ ผมได้คุยกับฟาร์มใหญ่โคตรใหญ่เลย อยู่ฟาร์มหนึ่งนะครับ ฟาร์มนี้คือแม่ดีแม่พันธุ์ดีอะไรเงี้ย ซื้อกันครั้งแรก ซื้อขายครั้งแรกโอเคจบ ไม่มีปัญหาอะไร happy ending นะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร โอเค อ่ารอบที่สองนะครับ ผมมาซื้อรอบที่สองนี้นะครับ ผมก็ไปซื้อ อ่า ต้นนะครับ ที่กำลังเกลี้ยวอ่ะกำลังเกลียว ตีเกลียวที่กำลังจะกางใบอ่ะครับ ใบแรกของที่มันทะลุออกจากไข่นะครับ คราวนี้ก็ซื้อมาพอดีลูกค้าอยากได้นะครับ ก็ไปเอามานะครับ สั่งพี่เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้พอสั่งไปแล้วเนี่ย ก็รอของมาส่งนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ราคาเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าเราเคยซื้อกันอยู่แล้วนะครับ หลายๆ หลายๆต้นนะครับ เสร็จแล้วรอบนี้ผมสั่งมาไข่หนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีต้นที่กำลังตีเกลียวอยู่นะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากอยากได้ไข่ อยากได้ต้นโตจากไข่นะครับ โอเค ตกลงปุ๊บปั๊บ ผมก็สั่งเลย พอสั่งมานะครับ ก็รับต้นไม้ เอ้ย โอนตังไปก่อนนะครับ แล้วเขาก็มีรถมาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ เสร็จแล้วก็นะฮะ ลูกค้าก็มารับของผมไปนะครับ ผมก็เอาไปให้นะครับ แล้วมาอยู่ที่ผมอยู่ประมาณสักสองสามวันได้นะครับ ใบมันน่าจะกลางแล้ว แล้วคราวนี้ลูกค้าเขาก็มาเอาต่อไป ก็ไปอยู่ที่ลูกค้าอีกสามวันนะครับ ใบอะไรก็ใบไม่กลางนะครับ แล้วใบค่อยๆมีอาการเกิดความช้ำนะครับ เกิดขึ้นปลายเริ่มปลายไล่เข้ามานะครับ สีต้นเริ่มเปลี่ยนนะครับ จากออกต้นอ่อนนะครับ จะเป็นต้นออกไม่เริ่มไม่ไหม้ตรงปลาย เริ่มขยับเข้ามานะเพื่อนๆเสร็จแล้วปุ๊บลูกค้าก็ตัดสินใจนะครับเอาวิดีโอนะครับ เปิดหรือรากนะครับ เปิดมาโอ้ my god นะครับเพื่อน ก็คือเจอนะครับ เจอแต่ต้นจริงๆนะครับ ไม่เจอไข่นะครับ แล้วก็โดนตัดแบบตัดแบบโคตรน่าเกลียดเลยอะเหมือนโดนตอนไข่ไปอะครับเพื่อน เพราะนั้นนึกออกเนาะนึกภาพออกคือแบบโดนตอนไข่ออกไปอะ คือจริงๆคนที่เขาอยากได้ต้นถามว่าให้มันต้นเลี้ยงอีกสักสองสามใบ สี่ใบอีกสักประมาณหน่อยหนึ่งก็ได้ แล้วค่อยตอนนะครับ แต่นี่คือจิตใจทำด้วยอะไรคือแบบ ตัดปึ๊บไปเลยนะครับแล้วพอนั่นเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มมีไอ้ห่าเอ้ยตายแล้ว ผมก็เลยทักไปหาเขานะครับทักไปหาเจ้าของฟาร์มใหญ่นะครับเรียกว่าเป็นเจ้าแม่เลย นะครับ ทักคุยเสร็จสับเดี๋ยวเลี้ยงไปก่อนนะคะถ้าพี่ปกติพี่เคยเลี้ยงรอดนะนะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพเดี๋ยวผมจะมีรูปนี้เลยรูปต้นนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ปกติพี่เลี้ยงรอดทุกต้นนะคะเออเราเออ ไอจะไปหาเลี้ยงเลี้ยงรอดตรงไหนวะไข่มันก็โดนตัดแผลมันก็สดนะครับแผลประมาณก่อนมาถึงผมอะพูดง่ายแผลมันโดนก่อนถึงผมเหมือนแบบต้นเหมือนโดนโคลนนิ่งมานะเพื่อนกะแบบมาตายที่ผมเลยอะแบบคำนวณไว้ได้สิบวันเป๊ะเลยสิบวันแล้วต้นตายเลยครับ แต่แล้วผมก็โอเคไม่ได้ซีเรียสอะไรผมก็บอกเดี๋ยวผมเลยบอกว่าอ่า มันไม่มีมันไม่เป็นหรอกพี่เพราะไงมันไม่มีรากรากก็ไม่มีไข่ก็โดนตอนออกไปมีแต่ต้นโทงๆขึ้นมาแล้วเขาเอาดินเหนียวมากบตรงกระป๋องงอยเราบอกว่าเดี๋ยวมันจะรากขึ้นมาเองนะครับ อ่ะสุดท้ายแล้ว ก็ไม่ได้ผมก็รอคำตอบเขาอยู่สองวันนะครับนี่ขนาดส่วนใหญ่นะ ไข่ในราคาระดับหมื่นนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะ ก็บอกว่าพอเสร็จเขาก็บอกผมต่อว่า พออีกวันหนึ่งตอบมาบอก เดี๋ยวยังไงก็เลี้ยงไปก่อนนะคะถ้าตายเดี๋ยวพี่เคลมให้ ผมคิดแล้วว่ายังไงก็ไม่รอดผมเลยบอกพี่ยังไงมันก็ไม่รอดหรอกเพราะมันไม่มีตาไม่มี ไม่มีรากที่จะเดินนะครับแล้วมันอ่อนมากอ่อนสุดๆถ้าเพื่อนๆเห็นที่ผมเอารูปให้ลงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงรูปคู่ไปด้วยนะครับ โอเคสรุปปึ้ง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  นะครับ ไข่ก็ฝากเขาเลี้ยงไว้ก่อนนะครับไอ้คำว่าไข่ฝากเลี้ยงก็จะฝากเลี้ยงนะผมบอกไว้ก่อนเลย พอเสร็จแล้วครับผมก็ เขาก็รอมาอีกสองวันเขาบอกมาลืนเดี๋ยวพี่พาครอบครัวไปเที่ยวโอเคพอได้เดี๋ยวมาส่งหน้าบ้าน อ่ะมานะครับ มารอบนี้ นะครับ ส่งมาครับ มีใบจริงครับ ใบเล็กประมาณเท่านิ้วก้อยนี่ สองใบ นะครับ รากผมก็เลยเอาลงมาปุ๊บผมก็มองเอ๊ะใจเราไม่คิดเนาะ ว่าเออแบบสวนใหญ่นะเฮ้ยแต่ทำไมแบบว่าหรือเขาเป็นมืออาชีพขึ้นวะอะไรเงี้ยอ่ะสุดท้ายผมก็นะครับ บอกกับคนที่มาส่งที่ขับรถเอาของมาส่งพี่ผมขอเปิดดูรากนะผมขอเช็คดูก่อนเพราะรอบที่แล้วผมโดนตอนไข่ไปผมก็ว่าอย่างนี้ไปว่าอย่างนี้ไปครับเสร็จแล้วปุ๊บ เขาบอกผมไม่รู้เลยพี่เขาไม่รู้อยู่แล้วแหละคนขับรถเขามีหน้าที่ส่งอย่างเดียว โอเคผมก็รื้อตรงนั้นเลยให้เขาเห็นด้วยเลยเพราะว่าเขาน่าเป็นคนสนิทแบบขับรถอยู่ประจำอะไรเงี้ยน่าบอกให้น้องมันรื้อข้างหน้าสรุปรื้อออกมาครับข้อนะครับต้นยาวประมาณนี้นะครับใบเนี่ยสักกระเปียกนึงนะครับนี่ประมาณนี้ตารางมันโอเคเราไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า ใบมันเล็กแต่ จะบอกว่ามีรากอยู่สองเส้นนะครับรู้ว่ารากมันโตเอ้ยรากมันไตมันยาวเดี๋ยวมันก็โตนะครับแต่สิ่งที่เจอคือโดนตอนไข่ครับ ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองผมโดนตอนไข่ไปอีกแล้วนะครับโดนสะกิดไข่ออกไปอ่ะ นะครับผมก็เลยว่าทำไมวะ มีปัญหาอีกแล้วแบบเออไข่ทำไมมันหายวะอะไรเงี้ย อ่ะเขาบอก เขาเคยพูดว่าเคยรอดทุกต้นนะครับผมก็ไม่ซีเรียสอ่ะแล้วเขาเอาไข่มาให้ผมมีไข่อีกใบหนึ่งนะครับ คราวนี้ผมก็เลยบอกลูกค้า นะครับว่า พี่ต้นน่ะมันมาแต่ถามว่า มันมีสองใบแล้วนะครับยังไงมันก็รอด นะครับแต่ประเด็นคือ ลูกค้าเข้าไปก็ไม่ซีเรียสอะไรแต่ คือคำว่าไข่เนี่ยมันต้องรอให้ฝ่อหรือมาสักสองอ่าสามถึงสี่ใบก่อนนะครับถึงจะตอนได้นะครับไม่ใช่ว่าพอมาเล็กอย่างเงี้ยคุณพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของคุณน่ะนะครับผมว่าทำไม่ถูกนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ คือ มันฉวยโอกาสคือ เงินก็หลักหมื่นนะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับไม่ใช่ว่าจะหามากันง่ายๆทำไมแบบเราคิดว่าเราไว้ใจเพราะว่าเนื่องจากการเป็นมืออาชีพนะครับพวกที่เล่นการรู้ดีผมผมไม่คิดเลยว่าจะเป็นเพราะว่าปกติผมขายไข่บอนกระดาษด่างหรืออะไรต่างๆไข่เนี่ยผมจะให้ไข่ไปเลยคือผมจะไม่รื้ออะไรเงี้ย อ่าพอนั้นผมเริ่มศึกษาแล้วอ๋อ ก็คือเขาสามารถนะครับส่วนใหญ่เนี่ยพอมันโตเสร็จอะ เขาสามารถที่จะนำไข่เนี่ยไปเพาะอีกรอบหนึ่งได้เพื่อให้มันเกิดขึ้นอ่ะ เป็นไง ปัดโธ่ไอเราซื้อต้นเราก็อยากจะได้ตอขุ่นๆที่มันอยู่ข้างล่างมาด้วยนะครับเพื่อให้ต้นมันแข็งแรงจะตัดเราไม่ว่านะครับแต่ ให้มันโตอีกนิดนึงได้ปะ ผมอยากให้ให้มันโตอีกนิดนึงอ่ะแล้วค่อยตัด อย่าไปทำอย่าไปหาทำมาใครนะผมบอกไว้ก่อนเลยอันนี้คือผมจะพูดให้สำหรับคนที่มือใหม่คนที่บอกว่าพอมาจากไข่แต่คุณไม่เคยเปิดไข่ดูเลยอ่ะไหนคุณไปดูกันซะนะครับไอ้พวกต้นมินิใบเดียวอ่ะสองสามหมื่นที่คุณซื้อกันมาน่ะ คุณลองไปดูนะครับ ผมอัดคลิปนี้ยาวแต่ผมบอกเลยว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมาก นะครับ มันต้องมีความเป็นมืออาชีพนะครับ ในการ ปลูกต้นไม้ซื้อต้นไม้คงเขารักนะครับ ตอนเนี้ยคือไม้ผมทรงตัวมากเลยผมไม้มาไม้ผมยังไม่แทงยอดเลยนะครับ ผมก็เลยทักทักไปหาเขาว่า พี่ถามจริงว่า ทำไมเวลาซื้อต้นมาเนี่ยทำไมต้องไข่มันต้องเอาออกไข่ข้างล่างต้องเอาออกคุณเชื่อไหมผมสามวันแล้วนะครับ ไม่ตอบผมนะครับแต่ลง Facebook โหพูดยากคือแบบโหโคตรแบบลงอยู่นั่นลงอยู่นั่นลงขายนู่นนี่นั่นนะ ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะยังไงอ่ะก็คือผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับที่บอกว่า ซื้อไข่แล้วฝากเลี้ยงเนี่ย นะและไอ้ซื้อไข่ฝากเลี้ยงนะเพื่อนๆอย่าหาทำนะครับผมบอกให้ถ้าคนที่เขาสุจริตเขาสุจริตนะครับ แต่คนที่เขาแบบเป็นมือพระการอ่ะเข้าใจคำว่าไม่ใช่มืออาชีพปะ มือพระการอ่ะ เออมันมันมากกว่านั้นนะครับผมจะบอกให้นะครับไข่คุณหายแน่นอนแล้วพอเปิดมาใบเดียวเนี่ยเขาจะรีบร้อนให้คุณเอาต้นไปเลยผมบอกให้ แล้วต้นคุณจะชะงักอยู่พักหนึ่งแล้วคุณก็ไม่เคยรื้อคุณจะไม่เปิดดูหรอกเพราะว่าเราซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ไม่รื้อนะครับก็ปล่อยเลี้ยงโตตามยถากรรมนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ไม้มันจะโอ้โห มันจะนิ่งอยู่เลยอะนิ่ง คือแกนแกนนะครับ ผมเนี่ยเพิ่งจะมารู้ตอนหลังว่าอ๋อไข่มันเพาะได้อีกหลายใบเหรออีกหลายต้น โอ้ แม่ง แต่ความรู้สึกนะครับเพราะนั้น มือมือมือใหม่นะครับผมอยากจะให้เป็นเกร็ดความรู้ตรงนี้เลยนะครับ คุณควรที่จะศึกษา ศึกษาดีๆนะครับ ผมโดนมากับตัวนะครับผมเลย เอามาบอกนะครับผมอะนะครับโอกินาวานะครับ ผมเอาเข้ามานะครับตาเบลเลอร์บล่านะครับติดกับต้นมาผมไม่เคยผ่าเลยนะครับ ก็คือลูกค้าได้ไงไปก็ได้งั้นนะครับ ได้ท่อนมาไงได้ตาหน่อมาไงไม่เคยตอนนะครับให้ไปเลยนะครับ ตามสบายตามใจนะครับจะดู มาเจอตัวเองปวดติด ปวดจิตไม่เป็นไรเดี๋ยวท้อคำว่าเดี๋ยวท้อเดี๋ยวมือใหม่มือใหม่ท้อโอ้โห อยากจะพูดอยากจะพูดมากเลยจะปวดรวดร้าว นะครับ มือใหม่นะครับ ฟังผมไว้นะครับเพราะคลิปนี้ยาวนะครับแต่ถ้าคุณดูแล้วเนี่ย นะคุณจะเกิดประโยชน์กับคุณแน่เลยนะครับ ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมอะเจอมากับตัวผมถึงได้มามาบอกนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับ จะดราม่าไม่ดราม่าผมไม่รู้อะแต่ถามว่าเงินทุกวันเนี้ย มันหาค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะยาก แล้วคนที่เขาอยากจะเลี้ยงเนี่ย ด้วยความใจแบบอยากเลี้ยงแล้วเก็บเงินกว่าจะได้แต่ละบาทละบาทเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ กว่าจะได้ร้อยสองร้อยหลักพันหรืออะไรเงี้ย และการที่เขาจะซื้อไม้กับคุณเนี่ยนะครับ ความจริงใจเนี่ยมันต้องมีให้กันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การตอบถามตอบได้นะครับ ผมไม่ผมจะไม่ติดอะไรเลย ถ้าตอบผมมานะครับ แต่นี่ไม่ตอบผมเลย สามสี่ วันนะครับ แต่โพสต์เฟซตัวเองขายดิบขายดี เงินในบัญชีหมุนเป็นล้าน อืม โห ครับ พี่ๆที่อยากจะเลี้ยงนะครับ มือใหม่นะครับ หรือหาไข่นะครับ แล้วฝากเลี้ยงไข่เนี่ย ระวังกันด้วยนะครับพี่สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเตือนนะครับ ระหว่างมืออาชีพกับมือพระการมันต่างกันนะครับ มืออาชีพคือนะครับ มืออาชีพคือทำอาชีพนั้นคือด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ แต่ถ้ามือพระการเนี่ย อืม นั่นแหละ เนาะผมไม่พูดนะครับ แต่น่าจะรู้อยู่ ไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอเคสอย่างผมมั่งเปล่า แต่วันนี้ผมจะออกมาพูดนะครับ เพราะเงินหามาได้แต่ละโอ้โหแต่ละบาทมันเหนื่อย ต้องตื่นแต่กี่โมงกี่โมงทำงานกว่าจะได้เงินมาซื้อต้นไม้ มันไม่ใช่ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไงก็ ความจริงก็ความจริงอยู่แล้วนะครับ โอเคครับพี่ๆสำหรับวันนี้ครับ ก็สวัสดีครับ อย่าลืมนะ เช็คให้ดีนะครับ ระวังโดนตอนไข่ ผมบอกเลย เจ็บ ผมบอกแล้วเจ็บนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ เพราะว่ารู้เอ้ยยังไม่ไป รู้ว่าไหมต้นไม้มันจะไม่โตนะครับ เพราะว่าใบมันยังกระเปียกอยู่นะครับ มันยังหาสารอาหารตัวเองยังไม่ได้ แต่ถ้าขึ้นสี่ห้าสามสี่ใบเนี่ยนะครับ ไข่อ่าต้นมันหาสามารถหาเลี้ยงไข่ได้นะครับ ไข่สามารถหายได้หรือฝ่อได้นะครับ อันนี้ก็คือ เป็น เป็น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 สัญญาณที่จะบอกนะครับว่า เวลาจะซื้อไข่ดูให้ดีนะครับ ซื้อต้นจะไข่นะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ บางทีมันมีรากก็จริง แต่มันมันมาช้าต้องดูฟูมฟัก ถ้าพี่ได้เหลืองมากเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะตายค่อนข้างที่จะสูงผมบอกเลยนะครับ แต่พี่ได้เขียวเหลืองหน่อยเนี่ยโอเคถือว่าโอเคนะครับ โอเคไปแล้วพี่ บ๊ายบายสวัสดีครับ